ถ้าเกิดว่าเราศึกษาเรื่องของกระบวนการทำงานของจิตแล้วนะคะ และเราแก้ไขจิตของตัวเราแล้ว เราก็จะสามารถไปแก้ไขจิตของผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไปแก้ไขจิตของผู้อื่นไม่ได้นะคะ อย่างน้อยเราก็ยังสามารถแก้ไขจิตของตัวเราเองได้ อีกอย่างหนึ่งค่ะจะทำให้เรารู้ เอ่อมีปัญญาในการพิจารณานะคะว่าจิตของผู้อื่นผิดปกติอย่างไรค่ะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล เราก็ถอยห่างบุคคลคนนั้นออกมาสิคะ และถ้าหากว่าเรามีความสมดุลของกาย จิต วิญญาณ มันก็จะยิ่งทำให้จิตสงบค่ะ แต่คนส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจในคำว่าวิญญาณเท่าไหร่ค่ะ เพราะไม่เป็นที่ชัดเจนในเรื่องของวิชาการและวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นักค่ะ ในที่นี้เจนจิขออนุญาตเล่าถึงคำว่าวิญญาณก่อนนะคะ วิญญาณแบ่งเป็นสองภาคค่ะ คือ หนึ่ง ภาควิญญาณในตัวตนค่ะ ซึ่งเป็นวิญญาณในรูปขันธ์ของขันธ์ห้าค่ะ มีลักษณะตรงไปตรงมาไม่ลึกลับซับซ้อนนั่นเองค่ะ ส่วนวิญญาณที่สองนะคะ เป็นวิญญาณคำว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นเรื่องของความซับซ้อนค่ะ ซึ่งถ้าผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ ก็จะใช้ชีวิตผิดพลาดไป เพราะไม่เข้าใจในการดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเหมาะสมอย่างแท้จริงค่ะ โอกาสที่จะทำความเลว ทำความชั่วก็จะมีมากเลยล่ะค่ะ จริงๆอยากให้ทุกท่านคิดซะว่านะคะ การศึกษาเพื่อศึกษาสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นงานอดิเรกไปนะคะ เพื่อเป็นการเสริมความรู้ไปค่ะ เราเกิดมาเป็นชาวพุทธก็ควรมีเรื่องของธรรมะ เข้ามาเยียวยา เข้ามาบำบัด เข้ามาขัดเกลาให้จิตใจของเรา ได้คิดหรือทำในสิ่งที่ดีๆ เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นบ้างนะคะ ยิ่งในยุคสมัยนี้ด้วยแล้วเนี่ย การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น มันมีมากกว่าสมัยโบราณหลายร้อยเท่าเลยล่ะค่ะ เจนจิจึงต้องนำเรื่องราวของธรรมะสองภาคมาบอกต่อและแบ่งปัน เพื่อให้เป็นประโยชน์แด่หมู่มวลกัลยาณมิตรไงคะ และถ้าจะให้ดีไปกว่านั้น เจนจิมีความปรารถนาอยากให้ทุกคนได้ชมคลิปหรือรับฟังเรื่องราว ไป ในทำนองเป็นการดูละครสั้น ที่เดี๋ยวนี้กำลังนิยมมากมากๆเลยนะคะ ใน Facebook หรือ TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ จะได้รู้สึกว่าละคร ละครเล่าครั้งต่อไปเนี่ย มันจะมีอะไรมาให้ติดตามกันอีกค่ะ ขอให้ทุกๆท่านชมด้วยความมีสุนทรีแบบเปิดใจให้กว้างให้กว้างเลยนะคะ ในการชมค่ะ มีทัศนวิสัย ในการชมที่กว้างไกลนะคะ พวกคุณจะไม่ผิดหวังในการที่เปิดมาแล้วเจอเจนจิตมาเล่าเรื่องราวของการใช้ชีวิต ที่ถูกต้องเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนำกลับไปคิดทบทวนเหมือนเดิมนะคะ ให้พิจารณาค่อยๆ หมั่นฟัง หมั่นคิดตามและหมั่นฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเองบ่อยๆ เจนจิมักจะเน้นย้ำทุกทุกคลิปทุกคลิปเลยล่ะค่ะ เพื่อไม่ให้หมู่มวลกัลยาณมิตรลืมข้อนี้นะคะ ปัญหา จะได้เกิด ขอโทษค่ะ ปัญญาก็จะได้เกิดแบบแตกฉานขึ้นมาค่ะ เรายังอยู่ที่สหปฏิบัติริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นี่คือเจ้าแม่กวนอิม เป็นศาลศาลาเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็นำทัศนียภาพมาให้ทุกๆท่านได้ชมเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ชมคลิปนี้อย่างมีความสุข และนำกลับไปคิดทบทวน เพื่อให้เกิดปัญญาอย่างที่เจนจิพูดและย้ำบ่อยๆนะคะ ธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ สวัสดีค่ะ